คดีนี้ไปดูเรื่องเศร้าของหญิงสาวกับคนดีกลายพันธุ์
ครับกับผมพันตำรวจตรีจำเนียรผู้นันเคงสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลสามเสนนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งครับมาแจ้งความว่าทำสตางค์หาย
ที่ท่ารถนะครับตำรวจได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงทำเงินหล่นหายกำลังเสียใจร้องไห้ใหญ่เลยตำรวจก็เลยรีบมา
เรื่องอะไรครับ
เออ คือหนูอะตกงานค่ะ แล้วหนูก็เลยต้องกลับบ้าน ทั้งเงินทั้งตัวเนี่ยหนูมีอยู่2,000สุดท้าย แต่หนูก็ดันทำเงินหายอะหนูก็เลยไม่มีเงินซื้อตั๋วกลับบ้าน ดีนะที่พี่คนเนี้ยเขามานั่งเห็นหนูร้องไห้อยู่ เขาก็เลยใจดี ช่วยหนูมา500หนูก็เลยได้กลับบ้าน
โอ้โหในความโชคร้ายยังมีความโชคดีทำเงินหายไป 2,000 ยังเจอคนใจบุญนำเงินให้ค่ารถกลับบ้านตั้ง500โอ้โห ก็ถือว่าโชคดีในโชคร้ายอ้าวแล้วเรื่องตังหายอ่ะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะขอบคุณอีกครั้ง
เฮ้ยน้องน้อง น้องทำหายแถวไหน
แถวนี้แหละพี่
แถวนี้ เอ้ย มีกล้องวงจรปิดนะ เดี๋ยวพวกผมเช็คให้ว่าใครหยิบไป
ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดู
มีกล้อง
ได้ได้ได้
ค่ะ อะไรนะถ้าไม่ได้ตังค์พี่หนูไม่ได้กลับบ้านแน่เลยเนี่ย
โชคดีมีกล้องวงจรปิด ตำรวจก็ไปเปิดภาพวงจรปิดดูส่วนน้องคนนี้ก็ยังซึ้งใจขอบคุณพลเมืองดีผู้มีน้ำใจไม่หยุดไม่
ตกงานด้วย ทำยังไงขอบคุณมากนะพี่
ใจดีนะใจดีนะ
หย่อน
ใจดีให้หนูมาตั้ง500
นี่ไงนี่ไงนี่ไงกระเป๋าหล่นแล้วเนี่ย เอาตังหล่นตังหล่น อ้าว ฮะ อ่ะ
หืม
อ่ะ เอ้ย เฮ้ยใช่ไหม ใส่กระเป๋าใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะใช่แล้วล่ะ
พี่ว่าใช่ไหม
เหมือนเป๊ะใช่เลยล่ะโอ้ยคุณตำรวจคิดว่าใช่จริงๆแหละเอ้าน้องผู้หญิงเนี่ยยังขอบคุณมัน
คล้ายๆนะ
ยอดจริงเลยพี่ยอดจริงเลย
อยู่เลยเอายังไงยังไง
พี่เขาใจดีหาคนแบบนี้ยาก
ไม่ขายหรอกใช่เลยพี่
ใช่เลยเป๊ะ
อ้าวงั้นไปดิ
เฮ้ยพี่อย่าพึ่งสิขอบคุณพี่มาก
เลย ยังไงยังไงแก
เฮ้ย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 อะไรเนี่ยจับไงจับไง
เอาจับผมทำไม
อ้าวมาดิ
พี่ไปจับเขาทำไมอ่ะพี่เขามีพระคุณกับหนูนะ
นี่ดู
มันไม่ดี นี่ไง
นี่ คุณทำเงินหายตรงนี้หล่นหายตรงนี้ ไอ้นี่เดินตามมา
ปั๊บนี่ไง
แล้วก็หยิบเงินหนูไป 2,000 เนี่ย
หยิบปุ๊บไปแล้ว
ใช่ไหม
คงใช่มั้ง คงใช่มั้ง
ใช่เลยแหละแกแหละ
ชั่วนี่แกทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยแกเอาตังค์ฉันไป2,000แล้วทำมาเป็นให้ฉัน500เอาตังค์คืนมาให้หมดเลยนะ
เอาไป 2,000 คืนเขา 500 น้องเอาให้ตายเอาให้ตายไอ้โจรในคราบพลเมืองดีเงี้ยต้องเอาให้ตาย
โจรตัวดีตีมันให้ตายโจรสกปรกชกมันให้ตายโจรอุบาทฟาดให้ตายชั่วแบบนี้ตีมันให้ตาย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 
ใช่ไหม
โจรตัวดีตีมันให้ตายโจรสกปรกชกมันให้ตายโจรอุบาทฟาดให้ตายชั่วแบบนี้ตีมันให้ตายให้ต
ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับทำเหมือนเป็นพลเมืองดีนะฮะเอาตังค์มาให้500 บาทนะฮะ ก็ให้ค่ารถกลับบ้านนะครับผู้หญิงก็ขอบคุณมากเลยนะครับ เป็นคนใจดีคนดีจังเลยนะครับก็ที่ไหนได้ครับคนที่เอาตังค์มาให้นั้นเป็นคนที่เก็บได้นะครับแต่ว่าคืนเขาแค่500ก็เดินทางไป
หวังว่าโดนน้องสาวอัดครั้งนี้ความชั่วจะกระเด็นออกมาหมด จนเหลือแต่ความดีในตัวนะ
ขอขอบคุณพันตำรวจตรีจำเนียนพื้นดอนเข่งสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องคนที่ให้คือคนที่เก็บไป